สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ นี่พาพี่พาน้องมาเก็บสตรอเบอรี่นะครับ สดๆจากสวนพี่น้อง ไปหามาเก็บกันเลยครับ ดีดี
วันนี้เก็บจักเฮา
เก็บสองเฮาครับผม
สองเฮา
เรียบร้อยเสร็จแล้วครับพี่น้อง
ก็เก็บมาหลายมือแล้วเนาะค่ะเนาะมันก็
ไม่ค่อยมีกันเลย
มือ มือนี้ก็บ่ค่อยหลายแห้งปานใดนะคะ สิประมาณนี้ ให้เบิ่งสตอพี่น้อง กำลังแดง เก็บหลายรอบแล้วค่ะ เก็บหลายรอบแล้วนะคะสวนบักใหญ่พี่น้อง ก็เก็บกันอยู่สองคนเหมือนเดิมคือเก่าแหละพี่น้อง สวัสดีวันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่สิบเก้าบอกพี่น้อง สิบเก้า วันอาทิตย์นะคะ เราก็ยังทำงานอยู่คือเก่านะคะพี่น้องค่ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆ แดงๆเลยค่ะทุกคน นี่แหละค่ะบรรยากาศ ในการทำงานนะคะ วันนี้ก็เอาสตรอเบอรี่มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ อีกจักน้อยพี่น้องก็สิได้เห็นแดงหลายกว่านี้ค่ะ อันนี้ถือว่ายังยังออกไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ โรงเรือนใหญ่มากค่ะทุกคน วันนี้ก็มาทำงานเหมือนเดิมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยค่ะพี่น้องเรงงานไทยในเกาหลีใต้นะคะช่องสาวก้อยคนไกลบ้านนะคะอีกช่องก็อีสานคนไกลบ้านค่ะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ